สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับน้องดาวทองนะครับผม น้องดาวทองวันนี้มา พามาอยู่ป่าเลยนะครับผมพาเดินรอบหมู่บ้านแล้วก็ พาน้องนะครับมาอยู่ป่านะครับ อยู่ป่ามาใช้ชีวิตในป่าบ้างนะครับผมได้เดิน หักไม้นะครับกินกิ่งไม้นะครับ ตามธรรมชาตินะครับผม แต่ว่าวันนี้นะครับ เรามีหญ้ามาให้น้องด้วยนะครับผมนี่นะครับผมที่คะแนนนะครับของแม่แม่พ่อพ่อทุกท่านนะครับ ที่ทุกท่าน ส่งให้นะครับ ช่วยอุดหนุนผลไม้น้องนะครับผม นี่นะครับ เราก็มาซื้อ หญ้านะครับผมเป็นหญ้าเนเปียนะครับผม เป็นหญ้าเนเปีย อันนี้ก็เอามาให้ ไว้ให้น้องนะครับ เวลาน้อง หิวนะครับ เวลาน้องหิวนะครับผม เวลาน้องหิวนะครับ แล้วก็มีร่มไม้นะครับ อยู่ด้วยนะครับ กินสบายเลยนะครับ ดูนะครับ ดูตานะครับ ผมตานี่ลิบติบติบติบ นะครับ ก็คือเราฝึกเขาไปด้วยนะครับ ผมฝึกเขานะครับ เวลาเขามาอยู่ป่าเขา อยู่ป่ามีของกินนะครับ มี อาหารหลายอย่างนะครับ ให้เขาเลือกนะครับ เป็นอิสระนะครับ ไม่ต้องไป บังคับเขานะครับ เป็นอิสระเลยนะครับ วันนี้ก็อากาศครึ้มๆเดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็ครึ้มนะครับผม เดี๋ยวผมก็มาดู นะครับ มาดูน้องนะครับ ครับ มาดูเรื่อยๆนะครับผม สบายเลยนะครับ วันนี้มาอยู่เริ่ม มีเนื้อมีหนังดีขึ้นนะครับผม ถ้าประมาณร้อนๆหน่อยนะครับ ร้อนๆหน่อย ก็จะพาไปอาบน้ำนะครับเผลอๆจะพาไป เล่นแม่น้ำมูลนะครับ วันนี้นะครับ ถ้ามีโอกาส นี่ก็เอาหญ้ามาด้วยนะครับ เอาหญ้านะครับ มาด้วยนะครับ มาให้น้อง อยู่ในป่าน้องก็ นะครับ มาใช้ชีวิตอยู่ในป่าเลย ช่วงนี้หน้าแล้งนะครับ หน้าแล้งก็ ใบไม้ก็จะร่วงหน่อยนะครับผมใบไม้ร่วง นะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับทุกท่านนะครับ ช่วยอุดหนุนผลไม้นะครับน้องก็จะได้กินผลไม้นะครับแล้วก็ เราก็จะได้ สมทบทุนนะครับไปซื้อหญ้านะครับไปซื้ออาหารซื้อต้นสับปะรดนะครับมาไว้ให้น้องกินในช่วงน้องอยู่ที่นี่นะครับ ในช่วงน้องอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็อีกอย่าง น้องก็อยู่ในช่วง สร้างตัวนะครับสร้างตัว นะครับ อยู่ในช่วงสร้างตัว เพราะว่า น้องก็มาแรกๆเลยน้องผอมมากเลยนะครับผอมแล้วก็หิวนะครับหิวมาก ก็อยากให้น้องมีชีวิตใหม่นะครับอยากให้น้องมีชีวิตใหม่ ชีวิตที่ดีนะครับก็อยาก ให้แม่ๆพ่อๆนะครับที่รักช้างนะครับได้มาเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการดูแลน้องไปด้วยกันนะครับผม ในการดูแลน้องไปด้วยกันนะครับผมก็เลี้ยงดูแลนะครับแต่ว่า ก็พ่อแม่ๆก็ อยากให้พ่อแม่ๆเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการเลี้ยงน้องไปด้วยกันนะครับน้องดาวทองเราก็ไถ่ชีวิตเขามานะครับไถ่ชีวิตเขามานะครับ ก็อยากให้เขาได้มีชีวิตใหม่ๆนะครับชีวิต ใหม่ ชีวิตที่ดีนะครับชื่อใหม่ด้วยนะครับผมชื่อเดิมก็น้องกุมภานะครับผม ชื่อเดิมน้องกุมภาแล้วก็นิสัยดีมากเลยนะครับนิสัยดี ผม มาวันแรกก็ไม่ได้ทำอะไรน้องเลยนะครับมาจับน้องก็เป็นช้างที่ขี้อ้อนเหมือนน้องออมทองนะครับแล้วก็ จำควานได้ดีนะครับ จำควานได้ดีมากเลยนะครับแล้วก็น้องไม่ชอบ คนพูดเสียงดังนะครับ ถ้าคนไหนพูดเสียงดัง เมามาหน่อยเสียงพูดเสียงดังๆน้องก็จะเกรงๆหน่อยนะครับน้องก็จะ บึงหูนะครับกางหูนะครับกางหูใส่ หน่อยนะครับ ผมสังเกตเขาตั้งแต่มาวันแรกนะครับว่าน้องนะครับชอบแบบไหนนะครับนิสัยใจคอเป็นยังไงนะครับอันนี้เราก็ลองมาผูกไว้ในป่าดูนะครับลองมาผูกไว้ในป่าดูว่าน้องจะมีกิริยายังไงเล่นต้นไม้ไหมหรือว่า เล่นโซ่ไหมยังไงนะครับผมหาใช้ชีวิต ได้ไหมนะครับผม ขี่ขึ้นมาได้ไหมอะไรอย่างนี้นะครับผม ก็ ลองขี่มาดูนะครับผม วันนี้ก็ขี่มาเลยนะครับไม่ได้อาบน้ำให้เลยนะครับ <laughs> ให้แต่กินน้ำนะครับ มาดูด้านหลังน้องนะครับ ก็ยัง ไม่เต็มนะครับผมยังพร้อมอยู่นะครับ ยังเห็นซี่โครงอยู่นะครับ เดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวก็อ้วนนะครับก็ไปเรื่อยๆนะครับมาแค่ยังไม่ถึง เดือนนะครับผมประมาณ2 อาทิตย์นะครับน้องมาอยู่ด้วยนะครับ2 อาทิตย์นะครับ น้องมาอยู่ด้วย2 อาทิตย์แล้วนะครับ วันนี้ก็เลยพามาอยู่ในป่า นะครับ สวยนะครับหางตรงนะครับหางตรงแล้วก็ มีขนสีขาวนะครับ อายุขนาดนี้นะครับมีขนสีขาวแทรกมา เยอะเลยนะครับ เดี๋ยวจะรักษาใหม่ นะครับให้หางเป็นใบโพนะครับเหมือนพี่ใบทองน้องออมทองนะครับ จะขัดถูนะครับ เปลี่ยน ชีวิตใหม่ให้ชีวิตดีนะครับผมชีวิตดีขึ้นนะครับ ขนยาวนะครับผมน้องขนยาวมากนะครับถ้าว่าเราได้ถูขัดแปรงทุกวันนะครับ น้องจะมีขนยาวนะครับหล่อเหมือนพี่ใบทองน้องออมทองเลยนะครับ ส่วนแผลนะครับแผลฝั่งนี้นะครับแผลฝั่งนี้ก็ แผลฝั่งนี้เริ่มดีขึ้นนะครับเริ่มดีขึ้น นะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับส่วนฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ยังเป็นหลุมอยู่นะครับ ก็รักษานะครับผมรักษา ก็ไม่อยากแกะนะครับถ้าแกะแล้วเดี๋ยวแมงวันนะครับแมงวันแมงจะเข้าไปนะครับ ส่วนสำหรับงานนะครับก็ยังเป็นหนองนี่นะครับยังเป็นหนอง ผมก็ล้างทุกเย็นนะครับ เดี๋ยวจะเอามาล้างอีกนะครับผม ต้องรักษาแผลแล้วก็ขานะครับขาก็ มีแผลนะครับมีแผลตรงนี้นะครับ นี่นะครับมีแผล ขามีแผลนะครับตรงนี้หายแล้วนะครับตรงนี้หายแล้ว ตรงนี้หาย นี่แหละครับผมที่ผมมา อยู่ดูแลน้องนะครับก็เป็นห่วงนะครับก็อยาก ให้น้องได้ หายไวๆนะครับ อยากให้น้องได้หายไวๆ โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับฝากติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับแล้วก็ฝากอุดหนุน ผลไม้ให้น้องด้วยนะครับวันละ40ตะกร้านะครับ40ตะกร้านะครับน้องจะได้กินผลไม้นะครับเพราะว่า น้อง สงสัยไม่เคยได้กินผลไม้มาก็นานแล้วนะครับผม น้องพอเห็นน้องเห็นมาอยู่ที่นี่นะครับ ได้เห็นผลไม้ได้กินผลไม้น้องร้องเสียงดังมากเลยนะครับ ก็ไปชมในไลฟ์สดนะครับ ป้อนผลไม้ว่าน้องมีความสามารถอะไรยังไงนะครับผม ก็อยากให้ทุกท่านนะครับ มาเป็นแม่บุญ น้องนะครับ เมตตาน้องนะครับ วันละ40ตะกร้าแค่นั้นเองนะครับตะกร้าก็ใหญ่ๆเลยมีกล้วยกับอ้อยนะครับ ของหวานๆนะครับ เพื่อสุขภาพน้องช้างนะครับ อันนี้เรามาผูกไว้ในป่าก็คือให้เขาได้หากินรากไม้นะครับ เพื่อให้เขาได้ มีสุขภาพที่ดีนะครับ แล้วก็ให้เขาได้เดินเป็นอิสระด้วยนะครับ ผูกโซ่ยาวด้วยนะครับ ผม ผูกโซ่ยาวให้เขาได้เดินไปเดินมาหักต้นไม้ไปนะครับ ผม เราก็ ถ้าว่าเราผูกไว้นานๆนะครับ ผูกไว้แต่ที่เดิมๆเพราะว่าที่น้องเคยมานะครับ อยู่แต่ เดิมประมาณ เกือบ3 ปีนะครับ3 ปีผูกทิ้งไว้นะครับ ผมผูกทิ้งไว้ นี่เราก็มาไถ่ชีวิตเขามา ก็ อยากให้เขาได้เดินนะครับ ได้อยากให้เขาได้กิน นะครับให้ชีวิตใหม่ของเขานะครับ ผม ในช่วงที่ เรายัง สู้ได้นะครับผม โอเคนะครับ ฝากติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับ ฝากชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ นี่นะครับ ทุกคะแนนนะครับ ที่ทุกท่านส่งมอบมาให้น้องก็จะได้มีหญ้า แล้วก็มีต้นสับปะรดกินนะครับ ผมในแต่ละวันนะครับ ผมเพราะว่าอยู่ที่นี่ต้องซื้อ นะครับ ต้องซื้อหญ้าซื้ออาหารนะครับ ทุกอย่างต้องซื้อเลยอาหารการกินนะครับ ไม่เหมือนอยู่ที่นู่นนะครับ อยู่ที่นู่นเราก็ ไม่ได้ซื้อส่วนใหญ่นะครับ ผมแต่ว่าเราก็เสียค่าเช่าคนละอย่างครับ ดีคนละอย่างนะครับผม โอเคนะครับ สวัสดีครับ